สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ ติดตามช่อง Sibsong panna ตอนนี้นะคะ คือแบบเข้ามาดูอีกที ก็คือ 193 คน 193 Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าเสียไม่ได้ลงคลิปอะไรแบบเยอะเลยนะคะ แล้วก็ห่างหายมานาน คลิปล่าสุดเนี่ยประมาณ2 เดือนที่แล้วด้วยนะคะ <laughs> เหมือนแบบลงคลิป 2 เดือนครั้ง 2 เดือนครั้ง ก็ขอบคุณนะคะที่มาติดตามเพิ่มนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปพิเศษพิเศษอะไรออกมานะคะ ตอนนี้ก็เอาเป็นคลิปเสียงไปก่อน <laughs> ซึ่งคนดูบอกไม่เอาโว้ยอะไรเงี้ยนะ ส่วนเดี๋ยวจะมีนะคะ ก็วางแพลนไว้ว่าอาจจะแบบหาพวกมินิซีรีส์ ชายๆนะคะ มินิซีรีส์วายที่อยู่ในทาง YouTube ซึ่งเดี๋ยวนี้เยอะมาก แล้วสิประทับใจในหลายๆเรื่อง เดี๋ยวเราเอามาคุยกันนะคะ ไม่เชิง react เอาเหมือนแบบว่ามาแนะนำดีกว่า มาแนะนำซีรีส์นะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเองไม่ถนัด react แล้วอาจจะทำเป็นพอดแคสต์อย่างนี้ก็ได้ ให้ทุกคนแบบฟังเพลินๆนะฮะ ฟังเพลินๆระหว่างขับรถ หรือว่านั่งบนรถเมล์นะฮะ หรือ การเดินทางต่างๆที่ไม่สามารถดูได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบยกมาคุยกัน เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ยอดไลค์ยอดวิวนะคะ ถึงจะน้อยแต่ก็มี ก็ดีใจอะ เพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีเดี๋ยวคลิปหน้ามาแน่นอน แต่เมื่อไหร่ อีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ